โจทย์ความจำซึ่งโจทย์ความจำเนี่ยก็ไม่ได้เขียนน้อยๆก็คือเขียนแบบสามสี่หน้าเป็นอย่างต่ำเยอะมากทุกคนมันเยอะจริงๆเขียนจนแบบ
สวยมาก
<laughs> น้ำตาจะไหล
น้ำตาไหลเอาพิมพ์ร้องไห้แล้วนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คณะรัฐศาสตร์ค่ะด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจูเนียร์แน่นอนครับวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษสวยๆแบบนี้นะครับแล้วข้างหลังของเราไม่ใช่แมสคอมตอนนี้อยู่กับซีรีส์พาทัวร์มช
เดอะไดสติ
The แน่นอนครับว่าวันนี้อยู่กับซีรีส์พาทัวร์มช
The Series
The Series นะเป็นซีรีส์พาน้องๆเนี่ยไปดูคณะต่างๆสังคมเป็นยังไงการเรียนเป็นยังไงอะไรเดี๋ยวให้พี่ๆเขาพาเข้าไปดูนะครับใครที่อยากเข้ารัฐศาสตร์นะครับดูให้จบ รับรองว่าดีแน่นอนเพราะว่าพี่เพิ่งถ่ายเปิดคลิปตอนนี้นะครับ
A few minutes later.
คนก็ตอนนี้เดี๋ยวจะให้พิมพ์พาขึ้นไปดูในตึกว่า
ตอนนี้นะคะก็อยู่เป็นตึกแบบว่า
อืม
เอ่อหน้าคณะเลยนะคะ
ครับผม
จริงๆรัฐศาสตร์ก็มีอยู่ตึกเดียวเราจะพาขึ้นไปดูบนตึกนะคะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ก็แสงก็หายแล้วครับเดี๋ยวผมเร่งแสงนะทุกคน
เราก็ต้องใส่แมส เพราะว่าเขามีเครื่องตรวจ
ใช่ ใช่เดี๋ยวตัดภาพให้ดูครับกล้องอยู่ไหนอ่ะแต่เราต้องย่อเราเชื่อว่าไม่ถึงเราโอเคขึ้นมาได้แล้วครับทุกคนก็ขึ้นมาบนตึกแล้วนะครับก็ไม่มีใครเลย
ใช่ใช่ห้องเรียนนะคะมันก็จะ มาแบบห้องอันนี้จะเป็นห้องเรียนแบบโอ้โห นี่ก็แบบเป็นห้องเรียนเดี๋ยวอันนี้เป็นแบบตัวอย่างห้องเรียนเนาะแบบ sec เล็กๆค่ะอันนี้ก็แบบเป็นห้องสอบพิมพ์ด้วย ของแบบเทอมที่แล้วนี่เป็นแบบเป็นตัวเลคเชอร์เดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่แบบเป็นโต๊ะที่ไม่ใช่โต๊ะเลคเชอร์อะทุกคน คือ รัฐศาสตร์จะแบบมีความน่าเบื่อกับห้องเรียนมากเพราะว่ามันมีห้องเรียนไม่กี่แบบเอง
เดียว
อ่ะอ่ะอ่ะนี่ไงนี่ไงอันนี้ก็คือเป็นห้องเรียนที่แบบ sec sec ใหญ่หน่อย
ที่เราไปดูมาแล้วก็ห้องมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยยาวสุดเลยก็นี่คือตึกตึกเดียวแต่เป็นชั้นชั้นสอง
ใช่ใช่ชั้นหนึ่งก็จะแบบแบบเนี้ยเลยแบบก๊อปปี้แบบนี้เลย
อ่าก็เดี๋ยวเราจะเดินไปทางโรงอาหาร
ใช่แล้ว
<laughs> ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปทางโรงอาหารนะครับทุกคนใช่
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นทางเดินยาวๆแบบนี้
และตอนนี้ที่เราเดินผ่านนะครับก็คือห้องคณบดีนั่นเอง
คือใช่ใช่ใช่เพิ่งเปลี่ยนคณบดีไปเวลาเราแบบต้องให้อาจารย์แบบทำอะไรที่แบบต้องให้อาจารย์เซ็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบให้อาจารย์ที่ปรึกษาก่อนแบบอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นคนที่แบบว่าช่วยเราเรื่องแบบเราติด
<laughs> อืม
F ทำยังไงลง minor ตัวนั้นตัวนี้ต้องทำยังไงคืออาจารย์ที่ปรึกษาจะแบบช่วยเรานะคะ
อือฮึ ซึ่งตึกรัฐศาสตร์นะครับนี่ก็คือเดินมาสุดแล้วเป็นประมาณนี้ เท่านี้เองจริง
ณเราเนี่ยแบบเป็นคณะเล็กๆนะคะแบบมีสี่ปีก็มีประมาณแบบเจ็ดแปดร้อยคนใช่ไหมแต่มีตึกเดียวสามชั้นเป็นคณะเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นค่ะ
ๆอืม อืมอืมอืม ครับผม <laughs> นี่ก็มาที่แบบเขานั่งกันซึ่งฝั่งนี้ก็เป็นแบบนี้ฝั่งที่พี่รุ่นพี่เขาทำงานก็คล้ายๆกัน
ใช่ใช่ใช่
เอาไว้ทำงานของรัฐศาสตร์คือเดินตึกลงมาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่เพราะเขาจะแบบเรียนกันหนักมากเลยอะมีมีแบบมีมีน่าจะแบบมีแค่พิมพ์ที่แบบชิลอยู่คนเดียว
คือเหมือนรัฐศาสตร์เขาออกแบบตึกไว้เหมือนเขารู้ว่าหลักสูตรเขานั้นทำเพื่อเรียน
ใช่
ไปนะตอนนี้ก็มาอยู่กันที่โรงอาหารของสังคม
รัฐศา สตร์คณะรัฐศาสตร์
ครับรัฐศาสตร์ครับเอาใหม่
A few minutes later.
ส่วนต่อไปนะตอนนี้มาอยู่กันที่
โรงอาหารคณะรัฐศาสตร์ค่ะ
ครับผม สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ผมมากมากๆก็คือมันมีเซเว่นใช่
เซเว่นใช่คณะเรามีเซเว่นด้วย
โคตรดีทุกคนมันเหมือนอยู่หอเลยครับ
ใช่ แล้วก็คือแบบจะแบบมีคณะอื่นคณะอื่นก็จะแบบชอบมาที่โรงอาหารเราเพราะโรงอาหารเราอาหารอร่อยแล้วก็มีเซเว่นด้วย
อืม อืม โอ้โห พาไปดูโรงอาหารกันนะครับทุกคน
เขากำลังจะปิดร้านแล้วมันไก่ร้านนี้อร่อยมาก
อันไหน
ใช่
โอเค
วันหลังลองมากินนะคะก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยอร่อยทุกอย่างเลย
ครับผม นี่คือร้านมันเป็นร้านลูกชิ้นสังคม
เออ ใช่ใช่แต่น้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะฉันชอบน้ำจิ้มร้าน
ครับ request ให้เรามากินดูครับก็มีร้านอะไรอีกพิมพ์
ร้านน้ำค่ะ
ครับ
อันนี้จะแบบอาหารฮาลาลแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เป็นร้านน้ำน้ำถูกมากแก้วสิบสองบาทเองน้ำส้มอ่ะแก้วสิบสองบาท
นี่มันคือประมาณนี้ของโรงอาหารรัฐศาสตร์เดี๋ยวให้ดูวิวด้านหลังมันกว้างมากๆในคณะจริงๆที่เห็นด้วยตามันสวยมากนะ
ใช่ใช่ใช่
สวยมากๆเลยครับ
แต่ว่ามันเป็นแสงค่ะทุกคน
ก็เดี๋ยวให้พิมพ์ไปพาไปดูอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนู้นนะครับเป็นร้านเบเกอรี่จะไปดูกันนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาดูร้านร้านเขาจะปิดแล้วเดี๋ยวยังไงให้พิมพ์แปะ
อ๋อ
insert เอ้นี่ก็เป็น <laughs> ร้านเบเกอรี่ด้านหน้านะครับครับตอนนี้พิมพ์ก็จะพาลงมา
จะลงมาชั้นด้านล่างเป็นใต้ผ้า
อ่า เขาเรียกว่าใต้ภาค
ใช่ค่ะระวังหัวชน
อืม <laughs> หัวจะชนแล้วครับทุกคนเออ
เพราะว่าแบบเนาะ
เราเข้ามาตรงนี้แล้วครับอ่า
อันนี้ก็แบบเป็นห้องประชุมนะคะแบบเวลาชมรมเขาจะแบบประชุมก็เรียกประชุมก็ต้องแบบทำเรื่องเหมือนจองกับห้องสโมนะคะหรือจะใช้เป็นห้องอ่านหนังสือห้องติวนักศึกษาก็สามารถจองเองได้นะคะ
ครับ อืม อ่า ครับ
อันนี้มันก็เป็นห้องแบบเหมือน feel แบบห้องที่เอาไว้สำหรับติวนะคะแบบเพื่อนก็สามารถจับกลุ่มกันมาแล้วก็
ใช่
ทำเรื่องแบบยืมห้องกับสโมได้
ใช่สโมก็อยู่ห้องตรงข้ามนี่เองครับก็จะเป็นไวท์บอร์ดใช่ไหมพิมพ์
ใช่ก็จะ ใช่ค่ะ
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีแบบสามารถติวหนังสือให้กันได้ห้องต่อไปครับ
นี่ค่ะอันนี้สำหรับไม่ใช่เด็กเรียน
ใช่อันนี้เป็นอันที่แรกที่ผมเห็นว่าไม่ใช่เด็กเรียนนะครับห้องดนตรีครับทุกคนทุกคนเห็นไหมครับ นี่แหละครับ Paramount นี่
อืม ตรงนี้ก็จะแบบเป็นแบบตู้ห้องที่แบบมีตู้เก็บอุปกรณ์กีฬาของชมรมกีฬาต่างๆนะคะอันนี้ชมรมเทนนิสตะกร้อ
อันนี้ชมรมวิชาการค่ะ ก็จะแบบใช้เก็บของเวลาแบบทำค่ายทำค่ายวิชาการใช่
นี่ของชมรมพิมพ์เองชมรมบาสค่ะ
ใช่พิมพ์เป็นนักบาสนะครับ
ใช่ใช่ก็ปีหน้าใครจะมาอยู่รัฐศาสตร์อย่าลืมชมรมบาสนะคะ <laughs> จะบอกว่าตอนซ้อมอะสนุกแต่ว่าตอนแข่งอะโคตรตื่นเต้นเลยทุกคนมีเสียงกรี๊ดมีเสียงอะไรอะเวลาพิมพ์ลงเล่นอะพิมพ์จะตื่นเต้นมากแล้วพิมพ์ก็จะลนแล้วพิมพ์ก็จะแบบทำตัวโง่ๆในสนาม ค่ะถ้าเป็นแบบช่วงสอบแบบ midterm หรือ final เนาะสโมก็จะแบบเอาโต๊ะมาวางไว้ให้แบบน้องๆได้อ่านหนังสือเขาก็จะจัดพื้นที่อ่านหนังสือให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็จะแบบมีโต๊ะมีเสื่อมีอะไรสโมเขาก็จะเอามาวางไว้ให้
นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันหาที่นั่งพูดคุยกัน
อืม
สำหรับเรื่องการเรียนอะไรยังไงรายละเอียดเดี๋ยวให้พี่พิมพ์มาพูด
ไปดูกันเลย
ตอนนี้นะครับเข้าสู่ช่วงพูดคุยอ่าให้พี่พิมพ์เล่าให้ฟังแล้วกันว่าแบบปีหนึ่งพอเข้ามาแล้วเรียนอะไรบ้าง
อืม ต้องพูดก่อนว่าแบบมีสามสาขานะคะ ก็จะมี
ครับ
สาขารัฐประศาสนศาสตร์ที่พิมเรียนอยู่เนาะ แล้วก็สาขาการเมืองการปกครอง
อืม
แล้วก็สาขาการระหว่างประเทศ ซึ่งทั้งสามสาขาเนี้ยในปีหนึ่งเนี่ยจะได้เรียนจะได้เรียนตัวพื้นฐานของทุกสาขา สมมติว่าพิมเรียนรปศเนาะ พิมก็จะได้เรียนตัวพื้นฐานของการเมืองการปกครองแล้วก็ระหว่างประเทศด้วยเงี้ยคือเราจะได้เรียนตัวพื้นฐานของทุกสาขา
ครับ
พอแบบปีสองเนี่ยเราก็จะได้เรียนแค่แบบตัวของ
เอง
major เราเลยใช่จะไม่ยุ่งกับ
อืมอืม
major อื่นเลย โอเคแบบก็ขอแบบพูดเรื่องที่เป็นตัวสาขาก่อนเนาะสาขาพิมที่พิมต้องเรียนเนี่ยก็คือตัว Intro to พี เอ ก็คือจะเป็นถ้าน้องๆที่มาเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยก็คืออันนี้จะเป็นตัวที่ต้องเจอแน่ๆนะคะ ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับแบบว่า ขอบขอบข่ายของรัฐประศาสนศาสตร์ทั้งความหมายทั้งแบบนโยบายต่างๆ การจัดการต่างๆ
อืมอืมอืม
ก็คือจะได้เรียนแบบยังไม่เจาะลึกมากนะคะส่วนเทอมสองเนี่ยเราจะได้เจาะลึกไปแต่ละเรื่อง คือเรื่องนึงเราจะเรียนหนึ่งเทอม ระบบราชการไทยก็คือจะเจาะลึกไปในหนึ่งเทอมเลย ทั้งเทอมก็คือเราจะได้เรียนเรื่องระบบราชการไทย
อืมอืม
ซึ่งมันหนักมากทุกคน
อ่าอ่า
ใช่แล้วก็จะแบบได้เรียนตัว Intro to Pol Sci อันนี้ก็จะเป็นตัวพื้นฐานของการเมืองการปกครองเนาะ ในเทอมสองนะคะ ก็จะได้เรียนเป็น Intro to International Relation นะคะระหว่างประเทศก็จะเรียนพื้นฐานไม่ยากค่ะทุกคนสนุก
อ่าอืม อืม
<laughs> และสำหรับการเข้ามาในมชเนาะก็ที่เราต้องเจอก็อิงหนึ่งเนาะเทอมแรกเลยเราจะเจอ
อ่าพื้นฐานพื้นฐานแต่อิงหนึ่งเป็นไงบ้างครับรีวิวหน่อยครับ
อิงหนึ่งก็คือสำหรับพิมพ์นะ ง่าย คือถ้าสำหรับคนที่แบบมีพื้นฐานอะไม่ยากเลยค่ะ
อืม แต่ว่าบางคนก็บอกหลักสูตรมันเปลี่ยนแล้วมันก็ค่อนข้างยาก
อืม ใช่
ต้องบอกอย่างนี้ว่าแล้วแต่พื้นฐานแต่ละคนครับถ้าเราพื้นฐานน้อยเราก็ตั้งใจอ่านหนังสือให้มากขึ้น
อืม ใช่เพราะว่าอิงหนึ่งไม่ยากอยู่แล้ว แบบอาจารย์เขาพร้อมแบบจะช่วยเราอยู่แล้ว แต่ละแต่ละเสกเนาะอาจารย์จะใจดี
อืมอืมอืม
คือถ้าเราแบบ
อืมอืมอืม
เราตั้งใจอะเนาะคือถ้าเรามีเพื่อนที่ดีพิมคิดว่าแบบยังไงมันผ่านไปได้อยู่แล้ว
อืม
การเรียนมหาลัยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะ
จริงพิมพ์ปรับตัวยังไงถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้วแบบเข้าปีหนึ่ง
อืม อืม โหจะบอกว่าแบบปรับปรับตัวเยอะนะ เข้ามาแรกๆอะ
เล่าก่อนพิมพ์เป็นเด็กเชียงใหม่
ใช่ค่ะอืม
แล้วมปลายเนี่ยก็อยู่วัฒโน
ใช่ค่ะแบบแบบ
อยู่ตรงนี้เองวัฒโนไทยพายัพ
ใช่อยู่สาขาเอออยู่สาขา <laughs> อุ้ยทำลาย
อยู่โรงเรียนเดียวกันครับผม
ใช่ค่ะ อยู่โรงเรียนเดียวกับจูเนียร์แต่ว่าอยู่กันคนละสายเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่พิมเรียนศิลป์จีนต้องบอกก่อนว่าแบบพิมอะความตั้งใจแรกอะคือตั้งใจจะเข้าสาขาระหว่างประเทศพิมอะแบบไม่เตรียมพร้อมอะไรเลยกับการสอบเข้าก่อนสอบอย่างเงี้ยคือเราจะมีให้ลงพวก แพทภาษาต่างๆใช่ไหมแล้วแบบพิมอะไม่ได้ลงสอบเลยพิมลงแบบสอบแค่
อืม
แกด อย่างเดียวซึ่งแบบการที่จะเข้าสาขาการระหว่างประเทศอะมันต้องยื่นคะแนนแพท
คือต้อง นั่นแหละมันเพื่อวัดว่าคุณทำภาษาได้อืมอืม
แพทภาษา ใช่ซึ่งแบบพิมพ์อะไม่ได้สอบแล้วแบบพิมพ์ก็เลยแบบอดเข้าการระหว่างประเทศไปเลยแบบอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าแบบเออถ้าเราอยากแบบเข้าอะไรก็แบบให้ตรวจสอบดีๆว่าเราต้องลงสอบอะไรบ้างต้องแบบทำอะไรบ้างจริงๆเพราะว่าพิมพ์ก็แบบพลาดแต่ก็เรียนสาขานี้ก็มีความสุขค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมไม่ว่าคุณอยากจะเข้าอะไรในมชนั่นแหละครับดูเกณฑ์การรับสมัครทุกปีจริงๆนะอย่างที่เราบอกไปเราไม่อยากให้แบบเราอยากให้ฟังเป็นประสบการณ์เฉยๆ
ใช่ อืมอืม
เพราะว่ามันจะเปลี่ยนทุกปีจริงๆรุ่นเราเราก็ต้อง research ใหม่
ใช่เราต้องแบบศึกษาดีๆก็อย่าลืมศึกษาคะแนนแบบสูงต่ำแล้วก็ฝึกทำข้อสอบเยอะ
คะแนนสูงต่ำช่วยได้ครับก็ ดูคะแนนขั้นต่ำว่าปีแล้วมันเท่าไหร่ ถ้าเป็นเราเราจะบวกเพิ่มไป สามสิบถึงสี่สิบ คะแนนครับเพื่อ
อืม
play safe ครับ อันนี้ผมจะทำคลิปยากให้สำหรับเก้าสามัญ
อืม
เนี่ย tie-in นะเนี่ย เดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้ไม่รู้ลงหรือยัง แต่เดี๋ยวให้พิมพ์พูดถึงอันนี้หน่อย พอเข้ามาแล้วสังคมเป็นไงบ้าง
อืมสังคมใช่ไหมแบบต้องบอกว่ามีหลายแบบเลยทุกคน
อืม
ก็จะแบบมีทั้งกลุ่มแบบเด็กเรียนเนาะเด็กเรียนเลยคือมีทุกแบบเลยทุกคนเพราะฉะนั้นแบบก็ดูเพื่อนดีๆแค่นั้นแหละถ้าเราเจอเพื่อนดีพิมพ์ว่าอะไรมันก็ดีอ่ะอืม
เออเออ อืมในปีหนึ่งเนี่ยรัฐศาสตร์มีกิจกรรมอะไรบ้างอ่ะ
โอ้นี่คือแบบหดหู่นะแทบไม่มีอะไรเลยรับน้องไม่มี
อืม
กรรมแบบรัฐศาสตร์จะมีมีกิจกรรมแบบรับน้องที่แบบว่ามาทำกิจกรรมกันตรงแบบ
อืมด้านหน้า
สนามหญ้าปีนี้ก็ไม่มีใช่อย่างขึ้นดอยไม่มีซึ่งพิมพ์แบบ
อืม มีขึ้นดอยเขาแค่เปลี่ยนรูปแบบการรับ
เออแบบไม่มีขึ้นดอยแล้วแต่พิมก็เข้าใจสถานการณ์เนาะแบบโควิด
อืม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 
สิบเก้ามันก็จะแบบเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมาก่อน
ถูกถูกถูก มันมันแตกต่างจากตอนที่เราหยุดเรียนอยู่มัธยมมากๆที่แบบวิ่งเล่นกับเพื่อนหรือแบบกิจกรรมมันเปลี่ยนเยอะมากๆจริงๆไอ้ตรงนี้ก็อยากให้น้องๆแบบเตรียมใจเผื่อไว้เลยว่าแบบ
ใช่ค่ะ
ไอ้เรื่องที่เขาเล่าให้ฟังเนี้ยมันอาจจะน้อยลงว่าแบบกิจกรรมนู่นนี่นั่น
อืม
อืมทุกคณะไม่มีหมดเลยครับไม่มีเหมือนกัน
ใช่ก็มันก็ไม่ใช่แบบอะไรที่มันแบบเลวร้ายมากเนาะคือเขาก็ทำเพื่อแบบความปลอดภัยของเราอะนะ
อืม ถูกพยายาม make friend จากเอ่อการเรียนแล้วกันเนาะ
ใช่การเรียนก็แบบเข้าไป make friend เข้าไปขอสไลด์เนียนๆไปขอสไลด์ผู้ชาย
อ๋อ
เรื่องชมรมใช่ไหมที่นี่ก็จะมีทั้งชมรมกีฬาชมรมเสริมหลักสูตรซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าที่เนี่ยเขาบังคับให้อยู่ชมรมกีฬานะคะต้องเลือกคนละหนึ่งชมรมซึ่งชมรมเนี่ยก็มีให้แบบทุกคนแบบเลือกเยอะมากก็จะแบบมีพวกปิงปอง
ครับ
เทควันโดมวยไทยเนาะบาสฟุตบอลซอฟต์บอลกอล์ฟด้วยนะมีกอล์ฟมีแบบรักบี้ซึ่งแต่ละชมรมกีฬาเนี่ยเขาก็จะแบบมีกฎเกณฑ์หรือว่ามีสังคมที่ต่างกันสำหรับชมรมแบบบางชมรมเขาก็อาจจะแบบอยู่สบายๆกันหน่อยเนาะ
อ๋อ อืมอืมอืม
ใช่ถ้าแบบใครแบบชอบแบบชิลๆก็ลองแบบถามรุ่นพี่ว่าแบบชมรมไหนสบาย
ดรัมเมเยอร์คทากร
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
อืมมีแต่แมทคอมไม่อยากเป็นคทากร
เพราะว่าพิมพ์เป็นดัมมาก่อน
ใช่มันเป็นดัมเก่าไม่มีนะคะใครอยากเป็นคทากรไม่ต้องมารัฐศาสตร์นะคะรัฐศาสตร์ไม่มี
ใช่ใช่ ไม่มีครับ อ๋อคือทิ้งการเรียนไปเลยไปไปอยู่ธนาคทากร
ใช่
เออ
ค่ายวิชาการของคณะรัฐศาสตร์เนาะก็จะแบบได้ทำกิจกรรมในคณะแล้วก็เรียนรู้ได้ทำฝึกทำข้อสอบอะไรของคณะรัฐศาสตร์เนาะ
จะเหมือนค่ายหมอค่ายวิทย์วะให้มาลองดูในคณะ
อืม ใช่ก็ถ้าใครแบบไม่ทันค่ายคราวที่แล้วนะก็ปีหน้าก็มานะคะ
ครับ เอาละครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการอยู่มหาลัยนะครับแป๊บนึงนะครับน้องๆขาเป็นเหน็บ <laughs> สอบครับเป็นไงบ้างครับสอบรัฐศาสตร์
ก็คือ ไม่รู้ว่าแบบที่แมทคอมเป็นปะแบบที่รัฐศาสตร์นี่แบบสอบก็คืออาจารย์จะให้สมุดมาเล่มหนึ่งเปล่าๆแล้วก็มีโจทย์ที่ยาวประมาณแบบสองสามหน้าทุกคนเราก็ต้องเขียนวิเคราะห์ออกมาแบบพิมพ์เขียนอะสองข้อพิมพ์เขียนได้ประมาณแบบเจ็ดหน้า
อืม อืม ใช่
สำหรับใครที่มาอยู่รัฐศาสตร์ต้องยอมรับว่าต้องเป็นคนที่รู้จักการคิดวิเคราะห์มากๆคืออย่างสาขารัฐประศาสนศาสตร์เนาะที่พิมพ์เรียนก็คือจะได้วิเคราะห์แบบ
อืม
เกี่ยวกับนโยบายเนาะเกี่ยวกับนโยบายการแก้ปัญหาต่างๆเราก็ต้องแบบรู้จักการเขียนวิเคราะห์ออกมาแล้วก็ใช้ความจำมากๆนะคะทุกคนซึ่งจุดความจำเนี่ยก็ไม่ได้เขียนน้อยๆก็คือเขียนแบบ
อืมอืมอืม อืมอืม
สามสี่หน้าเป็นอย่างต่ำเยอะมากทุกคนมันเยอะจริงๆเขียนจนแบบ
โหดมาก
น้ำตาจะไหล
น้ำตาไหลเอาพิมพ์ร้องไห้แล้วนะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่พิมพ์ให้กำลังใจน้องๆหน่อยหรือว่าจะเป็นรุ่นเดียวกับเราที่อยากจะซิ่วมาอยู่รัฐศาสตร์เนาะ
อืมก็ใกล้สอบแล้วเนาะแล้วแบบปีนี้ก็อาจจะแบบเรียนได้ไม่เต็มที่กันนะคะก็แบบได้เรียนออนไลน์กันเนาะใช่ไหมหรือหยุดเรียนกันไปบ้างคือเข้าใจแหละว่าแบบถ้าเป็นพิมพ์มาเรียนออนไลน์
จริงจริง
<laughs> ไม่รอดเหมือนกันคือถ้าการที่แบบเราอยากได้อนาคตดีๆแบบเพื่อตัวเราอะเราก็ควรจะแบบหาความรู้เพิ่มหาเพิ่มจากห้องเรียนเยอะๆอะแบบออกไปอ่านออกไปทำแบบฝึกหัดใหม่ๆคือพิมว่ามันช่วยได้เยอะมากเพราะว่าแบบคืออย่างพิมก็แบบอ่านหนังสือเพิ่มจากแบบของโรงเรียนเยอะมากเลยนะ
อืม อืม อืม
ใช่กว่าจะเข้ามาได้ก็แบบหนักอยู่แต่พอเข้ามาเรียนก็ การเข้ามาเรียนได้ก็แบบไม่ได้แปลว่ามันจะโล่งมันก็ยังหนักอยู่เนาะ
คือการการสอบเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ
ใช่การสอบเข้ามาเป็นแค่จุดเริ่มต้น
มัน มันไม่ใช่แบบว่าคือโอเคแหละน้องๆ เราอยู่ม หกเราจะรู้สึกว่ากิจกรรมมันจะเริ่มถอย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 มาบีบเราจนแบบอ่ะอยู่ไปติดมหาลัยก็จบนี่
อืม อืม
มันเหมือนหนังสือชีวิตอะคือเราอยู่ม หกมหาลัยปีหนึ่งการทำงานจริงๆแล้วมันคือเล่มเดียวกันสำหรับความคิดเรานะ
อืม
แค่มันเป็นรอยต่อ
ก็อยากให้ทุกคนยอมรับว่ามันมันมันไม่ได้สบายนะคะแต่ว่าเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตนะคะ
สู้ครับ
<laughs> ใช้เวลากับเพื่อนๆใช้เวลาในโรงเรียนให้เยอะๆเพราะว่าจะบอกเลยว่าขึ้นมหาลัยพิมไม่ได้เจอแบบกลุ่มเพื่อนในมัธยมเลยเพราะว่าแยกย้ายกันไปหมดทั้งแบบคนละคณะคนละมหาลัยแล้วก็ไม่ได้เจอเลยเนาะใช่ไหม
อืม อืม อืม
อืมอีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่าเลือกเรียนตามเพื่อนอย่าเลือกมหาลัยตามเพื่อนเลือกคณะตามเพื่อนเพราะว่าสุดท้ายมันก็ เป็นชีวิตเราอนาคตเราความชอบของเรา
อืม โอเคครับนี่ก็ทั้งหมดของคณะรัฐศาสตร์แล้วนะครับใช่ไหมแล้วก็ขอบคุณพิมพ์มากๆที่มาแบบว่าแบ่งปันให้น้องๆแล้วก็พาทัวร์นะครับยังไงเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่อยากจะเข้ารู้มะม่วงมชของเรา
ใช่ใช่แล้วก็คณะรัฐศาสตร์ด้วยก็อยากให้มาอยู่คณะรัฐศาสตร์กันใครที่แบบอยากเรียนเนาะก็ขอให้ติดนะคะ
อืม ครับ
สู้
สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็กระทืบไลค์กันให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะว่าแบบพิมพ์มาออกแล้ว
ๆใช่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 
พิมพ์อยากได้กี่ไลค์ครับบอกเข้าไปเลยครับบอก เอฟ ซี ช่องจูเนียร์ไปครับ
ห้าแสนไลค์ค่ะทุกคน
ห้าแสนเลยนะครับ
ให้ถึงห้าแสนไลค์นะคะ
โอ้โห ยังไงถ้าชอบซีรีส์แบบนี้นะครับพาทัวร์มช
ซีรีส์
The The Series The Series ทำไม กับซีรีส์พาทัวร์มช
The Series
The Series นะครับกดไลค์กด Subscribe กันไว้กดกระดิ่งกันไว้นะครับอาจจะได้เจอกันคลิปหน้าๆแล้วก็จะมี guest พิเศษในหลายๆคณะเลยรอติดตาม
ใช่ เพราะจูเนียร์จะวนไปดูคณะในมชเลยนะคะทุกคน
ใช่ครับ
น้องๆอย่าลืมติดตามเนาะเพราะว่าจะได้เรียนรู้เนาะว่าแบบคณะไหนเป็นยังไงอืม
อืม ขอบคุณครับกลับงามๆครับสปอนเซอร์ครับพิมพ์อ้อนวอนสปอนเซอร์ให้ช่องจูเนียร์หน่อยครับ
ก็สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
ใช่อะไรก็ได้อะไรก็ได้นะครับยังไงวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าๆนะครับนึกถึงมช
นึกถึงจูเนียร์
นึกถึงจูเนียร์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พิมพ์ปิดกล้องหน่อยครับ ไม่ใช่ สำหรับใครนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วดูคลิปต่อๆไปของจูเนียร์ด้วยสำหรับคนที่เห็นเสื้อนี้แล้วก็นึกสงสัยทั้งคลิปนะครับว่าทำไมมันไปชนกับคลิปเศรษฐศาสตร์ใช่ครับ เราถ่ายเศรษฐศาสตร์บ่ายโมงเราถ่ายรัฐศาสตร์สองโมงครับ เต็มที่มากๆกับคลิปของพาทัวร์มช The Series นะครับยังไงฝากด้วยครับ ไปแล้วจริงๆบ๊ายบาย